โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสอนสมัครสมาชิกกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่มี บัญชีแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถ กดเข้าสู่ระบบได้เลยผมก็ใส่ชื่อแล้วก็รหัสผ่านนั่นเองผมก็ ใครที่ไม่มีบัญชีนะผมก็สามารถสมัครพร้อมผมได้เลยนะครับผมก็กดไปที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับทุกคนแล้วก็ ให้ทุกคนใส่ชื่อที่เราต้องการนั่นเองนะผมก็จะตั้งประมาณ นี้ละกันนะครับผม แล้วก็รหัสผ่านนะผมก็ใส่เป็น รหัสง่ายๆก็ได้ครับผม1 2 3 4อะไรประมาณนี้นะผมก็ ใส่รหัสยืนยันอีกครั้งผม1 2 3 4นะครับผมแล้วก็ กดสมัครสมาชิกทางด้านซ้ายนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สมัครสมาชิกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับผมแล้วเราก็จะเด้งมาที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับผมก็ มีโปรโมชั่นพิเศษนะผมก็เติมเงิน300นะผมก็เพิ่มโอกาสออก ID คูณ2นั่นเองนะผมก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะผมสำหรับใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่พร้อมผมนั่นเองนะผมก็เปิด แท็บเมนูอันนี้ขึ้นมานะแล้วก็เข้าไปที่เติมโค้ดตรงนี้นะครับทุกคน โอเคนะผมก็ถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ รหัสโค้ดเราวันนี้นะผมก็เป็น VIP KT HM 2นะครับ ทุกคนก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะผมถ้าใครไม่ทันก็ สามารถกด stop วิดีโอหรือว่ากดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกดตรวจสอบไปเลยนะครับผม โอเคนะผมแลกโค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งสมัครมาใหม่ผมให้เปิดแท็บใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วเข้าไปที่ บัญชีของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เช็คตรงนี้เลยนะครับ point คงเหลือนะครับผมก็เป็น โค้ดฟรีของเรานั่นเองนะครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ บริการนะครับทุกคนก็สำหรับบริการก็เป็น ID แต่ผมใครสนใจที่ไหนก็ลองเลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้นะครับทุกคน ก็มีเกมสุ่มเครดิตด้วยนะครับผมก็สนใจที่ไหนเลือกซื้อเลือกจัดกันดูได้นะครับ ประมาณนี้ละกันนะสำหรับบริการนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันที่ เกมสุ่มเพชรละกันนะครับเกมสุ่มเพชรเลยนะครับผมเป็นเกมสุ่มเพชร Free Fire นั่นเองนะครับทุกคน ก็สุ่มครั้งละ 39 point นะครับทุกคนก็หรือว่า 39 บาทนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เป็นสายสุ่มเพชรก็ลองซื้อลองจัดกันดูได้นะครับผมก็มี เพชรทั้งหมด 5 ช่องนะครับทุกคนแล้วก็เกลือ1ช่องนั่นเองก็สูงสุด 690 รองลงมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมสุ่มเพชร Free Fire นั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่เติมเงินต่อเลยนะครับก็สำหรับ เติมเงินก็เป็นการเติมเงินแบบลิงก์ซองอั่งเปาหรือว่าซองของขวัญนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับ ใครที่ ทำลิงก์ซองมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำเอาลิงก์มาวางนะครับ ทุกคนแล้วกดตรวจสอบการทำรายการตรงนี้นะผมแล้วก็เข้าไปเช็ค เครดิตเหมือนเดิมนะก็ เป็นเครดิตที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็พอยคงเหลือนั่นเองนะครับ ผมใส่ลิงก์เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะเดี๋ยวผมบอกสำหรับคนที่ เติมไม่เป็นนะผมสำหรับคนที่ทำลิงก์ซองไม่เป็นนะครับ ทุกคนให้เข้าไปดูคลิปวิดีโอสอน เติมเงินนะผมก็เข้าไปดูตรงนี้นะผมทำตามขั้นตอนในคลิปวิดีโอก็สามารถเติมเงินได้เลยนั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับ ทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับ ทุกคนก็ผมลืมบอกนะครับ ทุกคนก็ผมทิ้งลิงก์เว็บเข้าเว็บ VIP นะผมไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะผมเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ